ทุกวันพฤหัสนะคะเราก็จะมาถวายเพลง หลวงอา บวชที่นี่วัดยอดแก้วศรีวิชัย อันนี้เป็นซอยด้านข้างวัด เดี๋ยวจะพาไปเดินดูบรรยากาศ ตลาดอินโดจีนนะคะ ที่นี่อำเภอเมืองมุกดาหารเนาะ <laughs> คนมุกดาหารก็จะคุ้นเคยกันดี บ้านช่องชาวบ้านที่เขาอยู่แถวๆนี้เขาก็จะเปิดเป็นกิจการเนาะก็มี สินค้าอินโดจีนจำหน่ายแล้วก็มี ห้องน้ำมีที่จอดรถให้เช่าในช่วงเทศกาลนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วง วันธรรมดานะวันนี้วันพฤหัสเนาะ ก็จะ ผู้คนไม่ค่อยคึกคักเหมือนช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ สินค้าอินโดจีนสินค้า จีนจากเวียดนาม ทางเข้าหรือทางออกทางเข้านะทางออกทางโน้น นี่คือวัดยอดแก้วศรีวิชัย อำเภอเมืองมุกดาหารนะคะ ช่วงวัน ธรรมดาก็จะ บรรยากาศประมาณนี้ จะไม่คึกคักเหมือนวันหยุดเท่าไหร่ ขึ้นไปทางโน้นก็จะเป็นต้นโพใหญ่เป็น ศาลเจ้าแม่สองนางสถิตนะคะเป็น สักการะสถานที่เคารพนับถือของชาวมุกดาหาร อันนี้เป็นโซนด้านหน้าวัดยอดแก้วศรีวิชัย ก็จะยาวไปอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะ <laughs> อยากจะมา เที่ยวเรียกว่าอันนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งเป็นแลนด์มาร์คของ อำเภอเมืองมุกดาหารเนาะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีทัวร์มาลง เพราะว่าเดี๋ยวจะไป รดน้ำ ให้ เฟิร์นบอสตัน <laughs> เตรียม น้ำใส่ ขวดแล้วก็ EM จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว จะเอามารด เฟิร์นบอสตันนะคะหน้าแล้ง ก็จะ ขาดความชุ่มชื้นเนาะสงสารเขาบาก แต่ถ้าแล้งถ้าร้อนมากๆก็จะแห้งเหี่ยวค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำ มารดให้เขา อาทิตย์ละครั้ง <laughs> ขออนุญาตนะคะเจ้าที่เจ้าทาง รดน้ำให้ต้น เฟิร์นบอสตัน ให้ดูสิผู้ชมซอกแตกเล็กๆน้อยๆเขาก็พยายามที่จะ มีชีวิตอยู่รอดนะ อันนี้เป็นต้นโพนะเนี่ย ต้นโพนะคะเนี่ย โอ้โห อาจจะมีลำต้นได้ขนาดนี้ก็หลายปีดีดักอยู่นะ แล้วคุณดูเขาเกิดมาจากซอกนี่กำแพงที่ รอยอิฐที่แตกร้าวนี่นะโอ้ ต้นโพเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เกิดง่ายแล้วก็ทนทานนะคะ พอได้เกิดแล้วเขาก็จะ อยู่ยาวๆนะทนร้อนทนแล้ง ต้นโพ ดูสิ นี่ก็ต้นตะขบนะคุณผู้ชมดูสิ แตกเขาเกิดของเขามาได้ยังไงเนี่ย ซอกร้าวแตกเล็กๆของ